เราไม่เชื่อว่า เศรษฐกิจสังคม
อืม
บ้านเมืองจะเดินต่อได้
ค่ะ
ถ้าเราไม่เอาความสุจริตกลับมา
อา
นะครับถ้าเราปล่อยให้การเลือกตั้งคือการประมูลเสียง
อืม อืม
ถ้าเราปล่อยให้การทำงานของสสว่าอยู่พรรคไหนเป็นเรื่องของการประมูลตัว
อืม
ผมมองไม่เห็นว่าไอ้ที่เราบ่นกันเรื่องคอร์รัปชัน
อา
บ่นกันเรื่องการมีกฎระเบียบวุ่นวายมากมายเพราะว่าอยากจะ
ค่ะ
ป้องกันอยากจะแก้เรื่องพวกนี้แต่กลายเป็นเปิดช่องให้มีการทำของพวกนี้มากขึ้นเนี่ย
อืม
มัน จะทำให้เศรษฐกิจโตได้ยังไง
อืม
มันจะทำให้ชีวิตคนดีขึ้นมาได้ยังไง
อืม
แล้วเราเริ่มต้นจากจุดนี้
ค่ะ
นะครับและเราก็กำลังเร่งในการที่จะต่อยอดจากจุดนี้แหละ
อืม
ว่าอ้าว ถ้าบ้านเมืองมันสุจริต
อืม
ถ้าทุกอย่างมันโปร่งใสเนี่ย
อืม
ทำไมเศรษฐกิจมันถึงจะโตได้
ค่ะ
นะครับเพราะเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากความไว้วางใจ
อา อา